อุ้ยอุ้ยเจ๊เจ๊เจ๊งูงูงูเจ๊
ฮะ ลงมาแล้ว
มาแล้วไหน
ลงมาแล้ว มะพร้าวอ่อนอยู่นะคะ ลงมาแล้ว
อุ้ยอุ้ยเจ๊เจ๊เจ๊งูงูงูเจ๊
ฮะ
นั่นพี่ข้า
งูงู
งูมันหล่นมากับทางมะพร้าวอันนี้นี่เองนะครับ
แล้วก็ตกใจไม่เคยเห็นงูตัวจริงอ่ะ
มัน มันหลอดค่าเจ๊ไป
เออนะดีนะ งูบางตัวไม่มีพิษนะ ใช่ไหมครับ
ใช่เหรอ
งูบางตัวบางชนิดบางชนิดจะไม่มีพิษ
แล้วเมื่อกี้มีพิษไหม
ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ ไม่เคยเจองูตัวจริงอ่ะไม่เคยเจอนะงูอ่ะ
ก็เมื่อกี้ไง
ก็คือก็ครั้งแรกนะที่เจองู
หมอหมอกลัวงูอ่ะ
เราเจองูเอง
หมอหมองูอยู่ตัวไหนอ่ะ
เห็นแต่ในข่าว
เดินไปแล้วงูเข้าป่าไปแล้วลูก
งูมากลัวแต่เหรอ
<laughs>
มันก็แต่กลัวถ้าเรานะ
งูมากลัวแต่เหรอ
งูมันตกใจเลย
มันตกใจมาเป๋าอยู่ต่อ
อืม
ตกใจมาเป๋าอยู่เหรอ
ค่ะ
เดี๋ยวงูมากัดเหรอ
เมื่อกี้เห็นนะป่ะ
เอ็ง
เห็นเนาะ สีอะไรงู
ไม่รู้อ่ะ
เอ้าแสดงว่าไม่เห็นเมื่อกี้วัดเห็นหรือเปล่า
เห็นครับมันเลื้อยไปแล้วเข้าป่าไปเลย อู้
อ่ะแต่เราไหวไหม
ไม่ได้
หนักมาก
ไม่ไหวหนักใหญ่มากเลยลูก
ใหญ่มากครับไม่เคยใหญ่ขนาดนี้เลยนะ
อ่ะเอาถือให้เท่าหัว วัดกันหน้าเลยบัด
คือมัน
มันต้องมีอะไรวัดไงวัดกันหน้าเลยบัด
ไม่ไหว มันไม่ไหวอ่ะ อือ
เร็ว
ไม่ไหวไม่ไหวอ่ะ อือ ไม่ไหวจริงๆครับ อ่าอีกต้นหนึ่งฮะ ต้นหนึ่งอีกต้นหนึ่งครับ โหแล้วอันนี้ อืม ลูกใหญ่มาก
<laughs> แล้วเรายกไหวไหม
เรายกโอ้ยระวังทิ่มหน้าระวังทิ่มหน้าเอาวันนี้ถ้าเราถ้าเรายกอันนี้
อุ้ย
อันนี้มัน อันนี้มันไหลอันเนี้ย ถ้าเรายกอันนี้ลองยกดูดิ
ยกไม่ได้
หนามมะพร้าวครับหนามมะพร้าว
มาม่ามาม่าดูอะไรลูก อะไรอ่ะ
อ๋อคนมา
ใครมา อัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอาลิมุฮัมมัด อัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอาลิมุฮัมมัด
จะตายทำไมถึงไม่เตาเร็วหวาน
อัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอาลิมุฮัมมัด
อาลิมุฮัมมัด อัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัด
อัลลอ ฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัด
วะอาลิมุฮัมมัด
วะอาลิ
อัลลอฮุมมะศ็อลลิอะ
อัลลอฮุมมะ อะลา
เสียดายตา
ลามุ
มุฮัมมัด
โตตัวสามขวบเนี่ย
วะอาลิมุฮัมมัดอ่ะน้องดมดูดิหอมไหม ดมดิหอมไหม หอมไหมคะ
หอมไหมคะ
หอมแต่รอดมดูดิหอมไหม
หอม โอ้ อืมหวานอ่ะ
ชิมด้วย
อืมจระเข้ อืม
สุดยอดไหม
หวานมาก
อ่ะเด็กๆกินกันครบแล้วที่เหลือของหมอมอนะ
<laughs>
โอ้ยติดใจติดใจ
อ่าหมอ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 ชอบกินน้ำมะพร้าวใช่ไหม
อืม
อร่อยมากหวานแบบ หวานมากนะครับหวานมาก
อ่ะให้ให้เจ๊คนปลูกชิมหน่อยดิ
อ่าให้คนปลูกชิมหน่อยครับ หวานไหมครับ ให้คนปลูกลองชิมบ้างนะฮะ หวานไหมครับ
หวานครับ
<laughs>
หวานแบบน้ำมะพร้าวครับ
อ่าคนปลูกครับคนปลูก <laughs> ตอนนี้บอบอกำลัง ปอกอีกลูกหนึ่งนะฮะอร่อยไหมคะ
อร่อยก็
อืม อืม วันนี้ผม Ali Akbar Bring Grow ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ